สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ บ่าวหน่องมีฝันแปลกๆของไอวี่มาบอกสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ไอวี่ เพิ่นเบิ่งบ่าวหน่องมาค่อนข้างจะยาวนานครับเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งบ่าวหน่องมาสองปีละ เบิ่งมาสองปีละ ส่วนมากอะมีแต่กดไลค์เพิ่นว่ากดไลค์กดแชร์แต่ว่าบ่ค่อยได้คอมเมนต์ บัดนี้เพิ่นมีไลน์บ่าวหน่องเพิ่นก็เลย ทักมาหาบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็แปลกใจอยู่เลยเอ๊ะ ผู้ใดน้อทักมาหาเพิ่นว่าบ่าวหน่อง อ้ายเบิ่งเจ้ามาโดนแล้วว่าซั่น เขา ทางทางบ้านอ้ายเขามักเบิ่งเจ้าหลายๆว่าซั่นบ่าวหน่องว่าอยู่ทางใดว่าซั่น อ้ายอยู่ทางขอนแก่นเพิ่นว่า อยู่ทางขอนแก่นเพิ่นว่ามีแต่คนมักเบิ่งเจ้าตัวเพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องเลยว่า ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะก็เป็น เอฟ ซี กันเพิ่นว่าอ้ายเบิ่งเจ้ามานี่สิสองปีแล้วเพิ่นเด้เพิ่นว่า ติดตามเจ้ามาทุกคลิป ฮู้เบิดเพิ่นว่าว่าเจ้า ขี่รถหยัง ทะเบียนหยัง มีหลวงปู่มีนั่นมีนี่เพิ่นว่าฮู้เบิดว่าซั่นแล้วก็จำได้นำเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นว่าอ้ายฝันแปลกๆแม่เพิ่นว่า บ่าวน้องเลยนะแปลกแนวใดน้อบาดนี้ บัดนี้เพิ่นเลยเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า อ้ายได้ไปหาเจ้าอยู่บ้านเพิ่นว่า อยู่ศรีสะเกษเพิ่นว่าไปกระท่อมปู่เพิ่นว่าซี่นะ ไปกระท่อมปู่ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาศรีเกษเพิ่นได้มากระท่อมปู่พอบัดนี้ เพิ่นก็บอกว่า อ้ายมาหาเจ้ามื้อนั้นฝนก็ตกเพิ่นว่า แต่ว่าแปลกแฮงก็คือ หม้องบริเวณ อัน กระท่อมปู่ ฝนบ่ถืกเลยว่าซั่น ฝนตกเด้เพิ่นว่า ฝนตก แต่ว่า เม็ดฝนนั่นบ่กระทบลงหลังคาปู่เลยว่าซั่น อ้ายฝันอ้ายก็แปลกมันว่าเอ้า คือเป็นแนวนี้ว่าซั่น บัดนี้บ่าวน้องเลยว่าเป็นหยังปู่บอกเลขบ่ ปู่บ่ได้บอกเลขหรอกเพิ่นว่า แต่ที่แปลกก็คือ บ่าวน้องเอา พระหลวงปู่มาให้อ้ายเพิ่นว่า บัดนี้พระหลวงปู่บ่าวน้องเลยว่าเป็นเหรียญบ่หรือเป็นอิหยังบ่ เป็นรูปหล่อ เป็นรูปหล่อองค์ยืนเพิ่นว่า เพิ่นบ่าวน้องก็ยังเว้าอยู่เลยว่า อันอ้ายเก็บไว้ดีๆเด้อว่าซั่นผมมีองค์เดียวนี่ว่าซั่น เจ้าบอกอ้ายในฝันแล้วนะ อัน บ่าวมีองค์เดียวนี่ อ้ายต้องเก็บรักษาไว้ดีๆเด้อว่าซั่น บารมีปู่นี่หลายแฮงผู้ใดมาหาบ่าวหน่องนี่ มีแต่โชคเพิ่นว่า มีแต่ได้รับโชคบ่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการงานเรื่องโชคลาภเพิ่นก็เว้าไปเนาะบ่าวหน่องก็เลย ว่าปะ คนผู้นี้ คือเว้าปานเคยได้มานั่งคุยกันแต่ว่าซั่น เพิ่นว่าอีหลีเด้บ่าวหน่องอ้ายเว้ากับเว้ากับเจ้านี่เหมือนเหมือนกับอ้ายเคยไปเหมือนกับคนคุ้นเคยกันแฮงเพิ่นว่า เพราะบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถาม ว่า บ่าวหน่องให้ ให้พระองค์ใดเพิ่น เพิ่นว่าเป็นรูปยืนรูปยืนหลวงปู่ ที่ที่ถือไม้เท้าเพิ่นว่ากับองค์เดียวกันที่อยู่บ้านเจ้านั่นล่ะเพิ่นว่าเจ้าเอามาให้อ้ายเพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวหน่องก็เลยว่าอ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว บัดนี้ อ้ายจำได้ว่าในใต้ฐานปู่นั่นมีเลขว่าซั่น มันแม่น มันมันมันแม่นบ่เพิ่นว่าบ่าวหน่องว่าเออแม่น อัน มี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 เลขใต้ฐานปู่ เพิ่นว่าเออนั่นล่ะซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าตัวเดียวเม็ดเดียวนั่นล่ะซื้อเอาตอนแรกอ้ายก็ว่า หาหาเลขสิซื้ออยู่ อ้ายก็เบิ่งเลขผู้นั้นผู้นี้อยู่อ้ายก็เขียนไว้บัดนี้มาฝันเองว่าซั่น อ้ายก็เลยสิซื้อเลขเจ้าของไว้ก่อนเป็นหลัก เพิ่นก็บอกว่าบัดนี้บ่าวหน่องก็เลย ถ่ายรูป เลขฐานปู่นั่นล่ะส่งให้เพิ่นเพิ่นว่าเอออ้ายสิซื้อตัวนี้ล่ะ สิถูกหรือบ่ถูกก็บ่เป็นหยังแต่ว่า อ้ายฝันเห็นปู่ ฝันเห็นเจ้าแล้วก็ ฝันว่าได้ไปกระท่อมปู่ว่าซั่น อ้าวจะได้ก็ลองคิดพิจารณาครับเด้อไอวีครับ ไอวีเพิ่นเป็น เอฟ ซี บ่าวดอกดีแล้วว่าซั่นอายุไอวีสี่สิบเก้าปีครับบ่าวน้องก็ปะ วัยรุ่น วัยรุ่นแล้วแล้ววัยรุ่นผู้ชาย น้อยเด้ที่จะเบิ่งคลิปบ่าวน้อง น้อยอีหลี เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็บอกว่าบ่แม่นแต่อ้ายเบิ่งดอกญาติพี่น้องก็เบิ่งหลายคนก็เบิ่งว่าซั่นก็เลยเบิ่งไปนำเขาว่าซั่นเพิ่นว่ามักอันคนเพิ่นว่าคนทั้งขอนแก่นมักเจ้าหลายตัวเพิ่นว่า อ่าก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออ่าเดี๋ยวบ่าวน้องเอาเลขใต้ฐานปู่ให้เบิ่งนะครับเด้อ อัน รูปหล่อ ที่ อยู่บ้านบ่าวหน่องที่ว่าเป็นเลขฐานปู่น่ะนี่ครับ นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นปู่องค์นี้ล่ะเพิ่นว่า ฝันเห็นปู่องค์นี้ล่ะ ที่บ่าวหน่องให้เพิ่นเพิ่นว่าเป็นรูปหลวงปู่สวงครับองค์ยืน องค์ยืนว่าซั่น <laughs> องค์ยืนองค์ยืนองค์ยืนว่าซั่น <laughs> บอกเป็นไทยศรีสะเกษเนาะนี่ครับ นี่ครับ ใต้ฐานปู่จะมีเลขครับนี่ มีเลขอีหลีครับ มีเลขอีหลี เลขเพิ่นเขียน สองสี่เจ็ดครับผม สองสี่เจ็ด เลขไต่ฐานปูครับผม มักบ่มักก็ลองพิจารณามันครับเด้อไอวี่ครับเพิ่นฝัน เพิ่นฝันมันก็เลย เอามาเว้าสู่ฟังเพิ่นบอกว่า ฝันเห็นบ่าวหน่องว่าเพิ่นได้มากระท่อมปูแล้วก็บ่าวหน่องเอา พระบูชาปูให้เพิ่น ดีใจหลายว่าซั่น อ่ะนี่ครับหลวงปู่สวงองค์ยืนครับ องค์ยืนนะบ่แม่นองค์ยืน <laughs> พอไปบอกว่าไทยศรีสะเกษแค่แหลดออกมาเลย <laughs> องค์ยืนครับนี่ครับเลขฐานปูสองสี่เจ็ดครับผม สองสี่เจ็ดนี่ครับ มักบ่มัก กับบ่มี กับบ่มีผู้ใดว่าเด้อครับเด้อแต่ว่าอายเราซื้อหลาย เราซื้อสองสี่เจ็ดเราซื้อตัวละพันเลยเด้อเพิ่นว่า เพิ่นบัดบัดบัดสุดท้ายที่บอกกันเพิ่นว่า บ่าวเอ้ยอายซื้อตัวละพันเลยเด้อเพิ่นว่า ซื้อพันคูณพันเพิ่นว่า สองสี่เจ็ดนี่แหละตัวเดียวพันคูณพันเลยว่าซั่น นี่ครับ มักบ่ คันมักก็ซื้อไว้นำเพิ่นคันบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะมักไผมักมันเนาะครับเนาะสองสี่เจ็ด เลขเบิ่งแปลกๆแล้วก็เลข อัน บ่แม่นเลขคนดังเพิ่นว่า มาแท้เพิ่นว่า มาแท้แต่สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพื่อมาสามตัวท้าย เพิ่นสิซื้อสองสี่เจ็ดเพิ่นสิไปหาสามตัวหน้า สามตัวท้าย นะครับเด้อไอ้วี่เพิ่นบอกเด้อเพิ่นว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ สองสี่เจ็ดนี่แหละสองสี่เจ็ดซื้อตัวหน้านำซื้อตัวท้ายนำแล้วก็ซื้อทั้งนอกไว้นำตัวละพันคูณพัน บอกมาแล้ว อ่ะลองมันครับเด้อ เพื่อเฮาได้มีโชคไปนำกันฝันเห็นบ่าวหน่องว่าซ่านเอาอายุบ่าวหน่องนำอยู่บ่ อายุบ่าวหน่องก็สี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้า ตุลานี่ก็สี่สิบห้าครับ นะครับเนาะก็ลองมันครับเด้องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดฝันไอวี่ครับ เอฟ ซี บ่าวหน่อง บ่เคยได้คุยกันจักเทื่อพอบ่ได้คุยกันโอ้ถือข้อกันปัญญัง <laughs> จะได้ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปด้วยกันกับไอวี่ครับสองสี่เจ็ด ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ